เหรียญครุฑบาท17เขา เหรียญบาทด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ บรรดาเหรียญทั้งหมดเลยที่มี อยู่ในปัจจุบันนะคะ เหรียญที่ได้รับความนิยมก็เหรียญครุฑนี่แหละค่ะ ยังได้รับความนิยมอยู่เหรียญอื่นๆนะคะ ไม่ได้รับความนิยมนะคะ ที่อย่างที่กรณีที่อย่างเหรียญที่เป็นน่าเห็นไหมเหรียญบาทวัดบาทหงส์อะที่แม่บอกว่า ถ้าใครมีอย่าเพิ่งขายอะเพราะว่าเขาเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยม เป็นเหรียญที่ ราคาไม่สูงนะคะ ตอนนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่1 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเหรียญบาทวัดบาทหงส์นะแต่ถ้าบาทครุฑนี่รับซื้อ20 บาทวัด บาทวัดบาทหงส์เหรียญละบาท50 สตางค์บาทครุฑ20 บาทบาท ตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละ4 บาท เท่านั้นเองนะคะครุฑด้วยความที่เขาเป็นเหรียญยอดนิยมเขาเชื่อเรื่องพุทธคุณนะคะมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดพูดถึงพุทธคุณพุทธครุฑแล้วก็กล่าวอ้างสักนิดนึงกล่าวอ้างถึงพุทธคุณสักหน่อยนึงเนาะ พุทธคุณของเกี่ยวกับองค์พญาครุฑอะค่ะ เหรียญ ครุฑ เหรียญครุฑได้รับความนิยมนะคะ มีความคมขลังโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ ความเชื่อนะคะความเชื่อความศรัทธาต่อองค์พญาครุฑน่ะ แยกกันมาได้ชัดเจนที่ จำแนกออกมาได้8 ประการด้วยกันที่ชัดเจนที่สุดนะคะ8 ประการ เป็นเกี่ยวกับเรื่องคงกระพัน เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ค่ะองค์พญาครุฑจะนำโชคมาให้องค์พญาครุฑจะ ทำให้อยู่ยงคงกระพันจะคลาดแคล้วปลอดภัย ก็ถึงเขาจึงได้นิยมพก ติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนอะเนาะพกองค์พญาครุฑติดตัวนั่นแหละค่ะความเชื่อเนาะจะได้คลาดแคล้วปลอดภัย อย่างเจรจาติดต่อธุรกิจการค้าอะไรเงี้ยค่ะองค์พญาครุฑ คนเข้าป่า เขาก็เชื่อเรื่อง ภูตผีปีศาจกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ก็เพราะองค์พญาครุฑ องค์พญาครุฑที่ดีที่สุดที่เหมาะที่สุดก็นี่เลยนะคะเหรียญครุฑ17ด้วยความที่เหรียญเขา เผอิญหรือว่าเจตนาก็ไม่รู้เนาะ เป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวอะค่ะ พุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกนี่แหละค่ะเขาเชื่อกันเรื่องพุทธคุณ เป็นเหรียญที่ มีพุทธคุณไม่ต้องปลุกเสก โอเคเนาะก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ป้านาเชื่อค่ะ นะ โอเค ก็ตามนี้นะคะใครต้องการขายก็ทักมา ป้านารับเหรียญละ20 บาทครุฑรับทุกครุฑนะคะรับทุกเหรียญที่มีที่เป็นครุฑอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมานะคะ จาก FC จังหวัดสงขลา ทั้งหมด ตามที่คุยกันนะคะเขาส่งมาทั้งสิ้นนะคะ500ค่ะ500เหรียญแต่ถ้าดูจากถุงแบบนี้ก็น่าจะครบนะคะถุงก็มีแตกถุงไหนแตกเนาะค่ะ ถุงนี้โอเค500เหรียญก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ5ถุง แตก1ถุง ก็น่าจะครบแหละไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าดูแล้วจากกล่องไม่น่าจะรอยถูกคนทำรอยกล่องน่าจะเกิดจากการที่ เขาหนักอะค่ะน้ำหนักเขาเยอะเนาะ น้ำหนักเขา เปิดไฟส่องให้เห็นชัดๆจากน้ำหนักเขาเยอะแล้วเขาก็แทกอะกล่องเขาก็จะประมาณนี้แต่อันนี้ดูแล้ว น่าจะครบเดี๋ยวก็นับอีกทีหนึ่งเนาะแต่ยังไงก็ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมานะคะทั้งหมด500ป้านารับซื้อค่ะเหรียญละ20 บาท เนี่ยค่ะครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ20 บาท ต้องการขายก็นั่นแหละค่ะตามที่อยู่ที่ป้านาถให้ส่วนมากเลยนะคะป้านาถจะให้ ที่อยู่ให้ช่องทางการติดต่อใต้คลิป ใต้คลิปจะมีช่องทางการติดต่อมีที่อยู่ที่ ถ้าท่านต้องการขายก็จะ <coughs> มี ที่อยู่จะส่งให้ของถึงแบบนี้นะคะของถึงโอนเงินค่ะ ก็จะมีแบบนี้บ้างนะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าขายเหมาเลยนะคะขายยกเลยนะคะไม่เอาออก ค่ะรวมไปหมดเพราะป้านาจะบวกนิดนึง ค่ะบวกน้อยค่ะถ้าขายเหมาเลยนะบวกนิดเดียวบวกน้อยแต่ถ้าขายแยกราคาเขาจะได้ราคาเฮ้ยเหรียญนี้แปลกจังนี่เหรียญแปลกถ้าขายแยกเขาจะได้ราคานะคะเหรียญพวกนี้จะไม่เอาไปไม่ใส่ไป นะคะแต่ราคาจะสูง ยังขายเหรียญละ40-50 บาทนะคะก็จะคัดสวยๆแต่ถ้าเหมาเลยตามสภาพค่าสภาพแบบนี้ค่ะก็จะรวมไปหมด เดี๋ยวจะที่ป้านาเอาออกเพราะต้องการจะนับค่ะนับให้ครบเพราะว่ากล่องเขาแตกนะคะแล้วจะส่งให้น้อง เดี๋ยวเหรียญก็จะมีปัญหาถ้าตอนแรกคุยกับน้องว่าจะส่งเลย จะไม่เช็คจะไม่นับนะ ของมาถึงจะส่งต่อเลย แต่ปรากฏว่ากล่องเขามีปัญหานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้อง ขอ แกะแล้วก็นับนะคะเหรียญสวยก็มีปนไปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คละกันเนาะอย่างเงี้ยค่ะ สวยบ้างไม่สวยบ้างก็มีปน นับครบ500เหรียญก็โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถึงอย่างไรก็มาอย่างนี้แล้วเนาะปัญหาระหว่างทางแล้วก็ ถ้าจะไปเคลมอ่ะ มันก็ได้อยู่นะ แต่โหเวลามันต้องใช้เวลาค่ะ เสียเวลามาก กับการที่เราจะเอาเวลาเนี่ยไปทำมาหากินน่ะ ถ้าเคลมก็ค่า ประกันสินค้าถ้าเสียหายชำรุดอะไรเงี้ย ก็จะได้อยู่ที่ 2,000 บาทโดยประมาณ แต่มูลค่าของเราที่ส่งมามันเกิน แล้วก็เวลาของเราที่เสียไปอ่ะมันเกิน